สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มีเจาะลึกอะไรคะพี่วี
อยู่ในเจาะลึกวิชชอค่ะ
คำถามคือ
ถ้าพ่อมดสามารถทำสัญญาหรือขอยืมพลังจากเทพเจ้าได้ ถ้าทำได้ก็ต้องเป็นผู้ที่ใช้ศาสตร์อาบาบิลินเท่านั้นใช่ไหมคะ และเจมีเทพเจ้าที่ดูแลอยู่ไหมคะ เพราะเจก็ฝึกอาบาบิลินเหมือนกัน
ก็ก่อนจะไปพบคำตอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ คือจริงๆแล้วศาสตร์อาบารินกับโฮโนอุจะมีคนถามให้พี่รีวิวเยอะมากเพราะเราอะทำไปครบ4ศาสตร์ไป4แล้วเราไม่ได้ครบไม่ได้ทำอีก2ศาสตร์นี้ที่เหตุผลที่ไม่ทำเพราะมันมีผลเกี่ยวเนื่องกับ The Journey of Jay Scot แล้วก็อีกหลายๆเรื่องที่ต่อจากนี้นะคะก็เลยยังไม่ทำออกมาแล้วถามพี่ว่าการจะยืมพลังของเทพเจ้าเนี่ยมันก็ไม่ใช่ง่าย นะ
อืม
มันก็คือจะถามว่าเจมีไหมนะตอนนี้เจยังไม่มีค่ะณเจณปัจจุบันเนี้ยณในวิชอยังมีแต่เจคนก่อนมีค่ะแต่มันจะมีให้ดูใน The Journey of Jay Scot เพราะว่าการอัญเชิญเทพเจ้าเนี่ยเป็นศาสตร์ของอบาลินจริงๆก็คือเป็นศาสตร์ในการอัญเชิญเทพเจ้ามีเทพเจ้าคุ้มครองจริงๆเป็นพูดเป็นอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกับที่เมจทำไมถึงเมจถึงมีพลังเยอะมากอะไรเงี้ย
อือหือ อือหือ
แต่ประเด็นคืออบาลินเนี่ยเป็นศาสตร์ที่ถ้าลืมหลงลืมอย่างที่ใครอ่านในเล่ม7ก็จะรู้ว่าเจมันลืมอะไรบางอย่างไปทำให้
อืม
ความสามารถในการใช้อบาลินเนี่ยมัน drop จากสูงสุดมาเป็นแบบแค่แบบระดับแบบ specialist อะมันยังไม่ถึงขั้นสูงเนี่ยเพราะฉะนั้นแต่เจคนก่อนไม่ใช่ค่ะเจคนก่อนคือเขาสำเร็จศาสตร์อบาลินแล้วสมบูรณ์มาก
อืมอืมอืม อืม อืม
เขาก็จะมีเมื่อเขาพลังสมบูรณ์เขาสามารถอัญเชิญเทพเจ้าได้ เหมือนกับตอนที่เราอ่านตอนที่เจอัญเชิญสัตว์สวรรค์ออกมาอย่างเงี้ย
อืม อืมในตอนที่ตอนทดสอบเนาะตอนทดสอบ
ใช่ใช่ตอนทดสอบอะไรเงี้ยแต่ว่าอย่างพี่ยังบอกไม่ได้ว่าเป็นเทพตัวองค์ไหน
อื
คำถามมีคำถามว่าคือองค์ไหนใช่ไหมมีไหม
ม มีไหมถามว่ามีไหมแต่ไม่ถามว่าองค์ไหนอ่า
โอเคโอเคโอเคก็ขอบคุณสำห
แต่คือมีแล้วแหละอืม
รับคำถามนะคะแล้วเจอกันค่ะ